ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto DETAILING วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาชมรีวิวสุดพิเศษกับรถบัสที่น่าจับตามองที่สุดแห่งปี Daewoo U-Turn Bus Leganza สองพันยี่สิบหก ซึ่งมาในรูปแบบใหม่หมดจดทั้งการออกแบบภายนอกภายในสมรรถนะการขับขี่และราคาที่คุ้มค่าอย่างแท้จริง รถบัสรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ระบบขนส่งมวลชนยุคใหม่ ที่ต้องการทั้งความสะดวกความปลอดภัยและความทันสมัยในหนึ่งเดียว เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกของ Daewoo U-Turn Bus Leganza สองพันยี่สิบหก มีการปรับดีไซน์ให้มีความโฉบเฉี่ยวล้ำสมัยมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัด ด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังหน้าทรงใหม่ พร้อมไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี ที่มาพร้อมกับ Daytime Running Light สไตล์เรียวยาวเสริมให้ตัวรถดูหรูหราและล้ำอนาคต ด้านข้างของตัวรถออกแบบให้มีเส้นสายคมชัด เน้นความเป็นอากาศพลศาสตร์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ กระจกข้างแบบไฟฟ้าพร้อมกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาระบบนี้ช่วยให้คนขับมีมุมมองที่ครอบคลุม โดยเฉพาะเวลาเลี้ยวหรือถอยจอดด้านท้ายรถมาพร้อมไฟท้ายเลดแนวตั้งและกันชนที่ออกแบบให้กลมกลืนกับเส้นสายของตัวรถ พร้อมล้อขนาดใหญ่ที่แข็งแรงรองรับน้ำหนักได้เยอะเหมาะสำหรับการใช้งานเชิงพาณิชย์โดยแท้จริง เข้ามาดูภายในกันบ้างภายในของ Leganza สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาอย่างกว้างขวางและเน้นความสบายสูงสุด เบาะนั่งผู้โดยสารใช้วัสดุคุณภาพสูง ทั้งหนังสังเคราะห์แบบ soft touch และผ้าที่ระบายอากาศได้ดีรองรับผู้โดยสารได้มากกว่า สี่สิบ คนโดยในแต่ละที่นั่งมีพนักวางแขน ช่องชาร์จ ยู เอส บี และช่องแอร์แยกเฉพาะตัวที่เหนือกว่านั้นคือมีระบบ Entertainment บนหลังเบาะและหน้าจอส่วนกลางขนาดใหญ่สำหรับแสดงข้อมูลเส้นทาง อีกทั้งยังมีระบบประกาศอัตโนมัติ และไฟ ambient light รอบห้องโดยสารที่ปรับเปลี่ยนตามโหมดการขับขี่ได้ บริเวณที่นั่งคนขับถูกออกแบบให้มีมุมมองที่กว้าง พร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบใหม่ หน้าจอมาตรวัดแบบดิจิตอลขนาด สิบสอง นิ้ว และจอกลางสำหรับควบคุมระบบต่างๆ อีก สิบห้า นิ้วรองรับการเชื่อมต่อกับระบบ จี พี เอส กล้องวงจรปิดภายในรถรวมถึงระบบเช็คความดันลมยางระบบช่วยเบรกอัตโนมัติและระบบเตือนมุมอับสายตาซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้การขับขี่ง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น ในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ Daewoo U-Turn Bus Leganza สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด เจ็ดจุดห้า ลิตรที่ให้กำลังสูงสุด สามร้อยสิบ แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาลถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ แปด สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันได้ดีขึ้นมากกว่ารุ่นก่อน การตอบสนองของเครื่องยนต์ดีมากทั้งในรอบต้นและรอบปลาย แม้จะบรรทุกหนักก็ยังให้ความรู้สึกมั่นใจขณะขับขี่ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบอิสระและด้านหลังแบบลมถุงคู่ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกนุ่มนวลแม้เดินทางไกล ระบบเบรกแบบ เอ บี เอส และระบบช่วยทรงตัว อี เอส ซี ยังเสริมความปลอดภัยให้มากขึ้นอีกระดับ สำหรับใครที่กังวลเรื่องเสียงในห้องโดยสาร รุ่นนี้มีฉนวนกันเสียงรอบคันแบบ สาม ชั้นพร้อมกระจกแบบกันเสียงทำให้ลดเสียงรบกวนจากภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเครื่องยนต์เสียงลมหรือเสียงจากยาง ด้านเทคโนโลยีก็ไม่แพ้ใครเพราะ Leganza สองพันยี่สิบหก มีระบบ Smart Fleet Management ที่สามารถเชื่อมต่อกับศูนย์ควบคุมได้แบบเรียลไทม์ มีการเก็บข้อมูลพฤติกรรมคนขับระบบตรวจสอบอุณหภูมิห้องโดยสาร และแจ้งเตือนสถานะรถทุก ห้า นาทีผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือช่วยให้บริษัทขนส่งบริหารจัดการได้สะดวกและปลอดภัยมากขึ้น สุดท้ายในเรื่องของราคา Daewoo U-Turn Bus Leganza สองพันยี่สิบหก เปิดราคาที่ประมาณ ห้าจุดห้า ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและจะขยับขึ้นถึงประมาณ หกจุดแปด ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมระบบไฮบริดหรืออุปกรณ์ครบชุด ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคุณภาพ การออกแบบและเทคโนโลยีที่อัดแน่นมาให้ โดยรวมแล้ว Daewoo U-Turn Bus Leganza สองพันยี่สิบหก เป็นรถบัสที่ตอบโจทย์ทุกด้านสำหรับผู้ประกอบการที่มองหาระบบขนส่งที่มีความปลอดภัย สะดวกและดูดีในราคาที่สมเหตุสมผลไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ที่ทันสมัย ภายในที่ใส่ใจผู้โดยสารสมรรถนะที่ไว้ใจได้หรือเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยทุกอย่างถูกรวมไว้ในคันเดียวนี้ ถ้าคุณกำลังมองหารถบัสรุ่นใหม่สำหรับปี สองพันยี่สิบหก ที่ให้ทั้งความคุ้มค่าความ